กล้องขึ้นรอแต่ว่าตัวแท้คอยคือบ่รอป่านนี้
เอา
หนทางข้างหน้าครับพี่น้อง อ้าว
ห่อนเลย
มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ December นะครับธันวานะครับ เราจะไปเล่นหิมะกัน หิมะตรงนี้เล่นไม่ได้นะครับยังไม่ถึงที่เล่นนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้จะถึงที่
เหนื่อยกันแล้วครับผมขึ้นเขานะครับ
ขึ้นเขาอีกแล้ว
ไม่ถึงเหรอ อีกจานหนึ่งเหรอ
อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลย
อีกชั้นนะครับ
ไปโน่นเนินเนินนู่น
รถวิ่งเหรอพี่ ไม่ใช่หรอกไม่ใช่รถวิ่งเนี่ยข้างหน้าก็ใช่แล้วคนเสื้อดำก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็ถึงนะครับผม ที่จุดหมายที่เราจะไปเล่นนะครับ
ไม่บนเขาดิ
ไม่ใช่ครับไปเขาไม่ได้ครับต้องไปแต่เรานะครับ
ไปกับเขาไม่ได้ต้องไปกับเรา
ครับผมต้องไปแต่เรานะครับไปเขาไม่ได้ครับ
ไปกับเขาต้องไปกับเรา
ผมไม่อยากขึ้นเขาเลยครับเพราะไม่มีเรานะครับ
ใช่ไหมไอ้ ถ้าเขาไม่มีเราเราก็ไม่มีเขา
ทำไมเหมือนไลฟ์สดเลยล่ะ
พี่หญิงอาจจะชินแล้วครับเพราะว่าไอ้ชัยเอาไปใช้หมดแล้ว
ไลฟ์สดในเฟซ
เอา
เนาะ เอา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 
ไลฟ์สดในเฟซอยู่เลย
ถือ
เจ้าเนี่ยถือไป แล้วก็